สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็หายไปนานเลยนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะส่วนมากก็เล่นกับน้องๆเขานะครับ ก็ถ่ายแบบ ไม่ได้ถ่ายแบบ <coughs> รีวิวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เสียงอาจจะหายๆหน่อยนะวันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ อากาศเย็นมาก นี่ครับลำใหม่ก็เป็นแนวสเตลนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ แบบนี้ เหมือนลำก่อนที่ลงอะครับ ก็เอามา ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะบินได้หรือเปล่า นี่มาลองบินเลยแล้วกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะว่าเปลี่ยนหางแล้วเหมือน CG อาจจะเพี้ยนนะครับ <coughs> ต้องวางดูแล้วก็ลองดูกัน อันนี้ครับด้านใน <coughs> 82 มา2ครับ speed 50 มอเตอร์ 3,000 ครับ 2217 นะครับ ก็รีโมทก็เป็นของ FlySky ลองดูกันเลย ตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย เอาจริงผมไม่ถนัดสายนี้เลยนะ ผมเล่นพวกแนวเทรนเนอร์ยกลำช้าๆซะมากกว่านะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูก็ ใครที่ติดตามผมก็น่าจะเห็นนะ เสียบแบต รอดหรือร่วงครับ โอเคปิด ตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย ครั้งแรกก็ตื่นเต้นเสมอ First Flight นี่ หน้ากากนี่น่าจะเล็กไปหน่อย โอเคครับก็ประมาณนี้มาลองเช็คกันดูหน่อยสิ ซ้ายขวา ขึ้นลง โอ้โหเสียงดังมากเลย เอ๊ะมาลองลง รอเลยถึงนั้นแหละ <laughs> รอดหรือร่วง ขึ้นอยู่นะ <coughs> ลำนี้บางเฉียบเลยนะครับ ขอคืนแป๊บนึง เห็นไหมกล้องเห็นป่ะไม่เห็นบ้าง
ไม่เห็น
เห็นป่ะ โอ้ยสีจะงงๆหน่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยได้เรื่องอยู่ สีมันยังงงๆเลยนะครับ บนล่างมันจะคล้ายๆกันเลยอะจะหลงได้เลยแล้วเนี่ยจริงๆผมไม่มีเทปทำสีนะก็เลยยังไม่ได้ทำสีอะไรเฉยๆ เสียงดังมากเลยนะ
เธอบินไกลไปในกล้องไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะ กล้องมันเสียด้วยนะ ตั้งแต่เสียบไม้ครั้งที่แล้วก็เสียเลย ขอพิมพ์แป๊บนึง โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เป็นง่ายๆนะจริงๆ โอเคนะครับกินง่ายๆเลยครับไม่ต้องพิมพ์เลยมาก สีมันรู้สึกว่าจะหลงทิศนะเนี่ย เล่นมืดๆน่าจะยากอยู่นะ นี่ครับก็ประมาณนี้ ลงรุนแรง หน้าแหกหรือเปล่า บินดีซะด้วย <laughs> บินดีเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจลำเปล่าก็สอบถามได้นะครับ ตอนนี้มีจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ ลำเปล่าเลยนะไม่มีชุดไฟนะครับหรือถ้าพร้อมเล่นก็ลองสอบถามหลังไมค์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เฟซไว้ได้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ สียังลงทิศอยู่นะเพราะว่ามัน ต้องไม่เหมือนกันนะครับข้างนี้เห็นไหมข้างล่างผมก็ไปใส่อย่างนี้ซะข้างบนก็คล้ายๆกันเวลามันขึ้นไปจริงๆเราจะไม่เห็นเลยอะ ต้องทำให้เป็นสีได้สีหนึ่งนะข้างล่างข้างบน ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยว ยังไงก็มาถ่ายรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นลำแบบไหนนะครับตอนนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ใหม่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับเล่นง่ายๆครับถ้าสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผม